ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ ในส่วนของรายวิชาการโปรแกรมและควบคุมไฟฟ้ากับครูชลศักดิ์มหาปทุมนะครับ ในเนื้อหานะครับในส่วนที่แล้วนะครับที่ได้พูดถึงว่าจะมีการประยุกต์ใช้นะครับ โปรแกรม Machine Expert Basic นะครับในการจำลองการทำงานนะครับของ Ladder diagram นะครับที่ออกแบบขึ้น ให้สอดคล้องกับการใช้งานนะครับ แล้วก็การทำงานของ Logic Gate นะครับแบบต่างๆนะครับที่ได้พูดถึงไปในครั้งที่แล้วนะครับ ในวันนี้นะครับครูก็จะได้นำเสนอนะครับในเนื้อหาส่วนนี้ให้นักเรียนได้มีความรู้ความเข้าใจ แล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้นะครับในการควบคุมกับอุปกรณ์ต่างๆนะครับ หรือเอาไปประยุกต์ใช้กับคำสั่งต่างๆ ให้สามารถทำงานได้ตรงตามจุดประสงค์ของเรานะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับในตัวแรกนะครับ AND gate นะครับ AND gate logic AND gate ก็คือสวิตช์อนุกรมนะครับ สังเกตอยู่นะครับว่าเราจะเห็นว่ามี เอ็ม ศูนย์ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สาม เนี่ยอนุกรมกันอยู่นะครับ ถ้าผมจำลองการทำงานโดยกดที่ Run Simulator นะครับ กดตรงนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้มี error นะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับอืมมีการ simulate ในโปรแกรมก่อนหน้าค้างอยู่นะครับ เราต้อง stop ก่อนนะครับ แล้วก็ไปจำลองการทำงานใหม่นะครับ อันนั้นก็เป็นองค์ความรู้ใหม่ที่เกิดขึ้นนะครับ ในอุปสรรคหรือการปฏิบัติงานนะครับ โอเคนะครับ run กระพริบอยู่นะครับ เราต้อง start controller นะครับ แล้วก็พับลงมานะครับ เราจะเห็นนะครับว่าเราจำลองการทำงานแล้วตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสีทึบนะครับ ถ้าเราทำให้ เอ็ม ศูนย์ ทำงานเนี่ยอยากจะให้ Ladder diagram ในส่วนของ AND logic AND gate logic ตรงนี้ทำงานก็คือต้องให้เป็น หนึ่ง ทั้งหมดนะครับ ถึงจะทำให้ เอ็ม สอง เนี่ยทำงานติดนะครับ เห็นไหมครับ ติดแล้วนะครับ ถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยเป็นศูนย์นะครับ ก็จะทำให้ดับนะครับ เราให้เป็น หนึ่ง แล้วเรารู้การทำงานของ AND gate แล้วนะครับ ในการต่อสวิตช์แบบอนุกรมตรงนี้เราก็ให้เข้ากลับมาเป็นศูนย์ต่อมานะครับ การทำงานแบบ OR นะครับ OR gate นะครับ สังเกตนะครับ OR gate ก็คือการต่อสวิตช์แบบอนุกรมนะครับ เมื่อสวิตช์อนุกรมก็ขออภัยนะครับ การต่อสวิตช์ก็คือการทำงานของ OR gate เนี่ยก็คือ เป็นการต่อสวิตช์แบบขนานนะครับ เราจะเห็นว่ามี เอ็ม สี่ เอ็ม ห้า และก็ เอ็ม หก เนี่ยขนานกันอยู่นะครับ และเมื่อการทำงานเนี่ยเราให้ เอ็ม สี่ เอ็ม ห้า หรือ เอ็ม หก ตัวใดเป็นหนึ่งนะครับ output ก็จะทำงานนะครับ สังเกตดูนะครับ เราให้ตัวใดตัวหนึ่งทำงานก็ได้นะครับถ้าต่อสวิตช์แบบขนานกันอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นการ OR switch นะครับ โดยใช้คุณสมบัติของ OR gate นะครับ ต่อมานะครับเป็นคุณสมบัติของ NOT gate นะครับ ถ้าเป็นคุณสมบัติของ NOT gate เป็นไงครับ เอ็ม แปด ในสภาวะเริ่มต้นเนี่ยก็จะเป็น หนึ่ง อยู่นะครับ ก็สั่งให้ เอ็ม เก้า ทำงานนะครับ แล้วก็ ถ้าให้เป็นศูนย์นะครับ ก็จะทำให้ถ้าให้เขาเป็นหนึ่งนะครับ ก็จะให้ เอ็ม เก้า เนี่ยเป็นศูนย์นะครับ แล้วถ้า เอ็ม สิบ ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็น หนึ่ง อยู่นะครับ เป็นศูนย์อยู่นะครับ ก็ให้ output เป็นหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าเราให้เขาเป็นหนึ่งนะครับ output ก็จะเป็นศูนย์นะครับ ถ้าให้กลับสู่สภาวะเดิมนะ output ก็จะ invert นะครับ ตรงนี้ก็เป็นการประยุกต์การใช้งานคอยแบบธรรมดานะครับแบบคอย แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นคอยลักษณะแบบ negated coil นะครับ มาประยุกต์ใช้กับ NOT gate นะครับ การแสดงการทำงานของ NOT gate ตรงนี้นะ ต่อมานะครับก็เป็น exclusive OR นะครับ exclusive OR ก็จะทำให้เราเห็นการทำงานของ exclusive OR นะครับนะครับ ถ้าเขาเป็นหนึ่ง ถ้าเป็นหนึ่งทั้งหมด output จะเป็นศูนย์นะครับ ถ้าเป็นศูนย์ทั้งหมด output ก็จะเป็นศูนย์นะครับ ต้องมี input ที่ต่างกันนะครับ ถึงจะทำให้ output เป็นหนึ่งนะครับครับ ตรงนี้ต่อมาก็เป็น exclusive NOR นะครับ exclusive NOR เนี่ย ถ้าเป็นศูนย์ ศูนย์ ถ้า input และ output เป็นเหมือนกันเนี่ยศูนย์ ศูนย์ เป็นหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง ก็จะเป็นศูนย์นะครับศูนย์ ศูนย์ ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งเหมือนกันนะครับ เพราะว่าข้างล่างเนี่ยยังต่อกันอยู่นะครับ เห็นไหมครับ ข้างบนก็จะเป็นศูนย์ ศูนย์ อยู่นะครับ ก็ยังเป็นหนึ่งนะครับ ถ้าข้างบนเป็นหนึ่งข้างล่างเป็นก็จะเป็นจริงครับ ข้างล่างเป็นศูนย์ ศูนย์ ก็ยังเป็นหนึ่งอยู่ใน output นะครับ อันนี้ก็คือเป็นคุณสมบัติของ exclusive NOR นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ทำให้นักเรียนได้เห็นการทำงานของ Logic Gate ในเบื้องต้นนะครับ เป็น AND Gate OR Gate NOT Gate นะครับ ส่วน NOR Gate และก็ NAND Gate ให้นักเรียนนะครับไปศึกษาดูนะครับ แล้วก็ทำส่งใน Google Classroom นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบการนำเสนอนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ